เห็นแบบนี้แล้วไม่ใช่ Suzuki Swift ธรรมดานะครับ คันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Suzuki Swift ALLGRIP FX ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมให้คุณนั้นผจญภัยไปกับรถขนาดกระทัดรัดอเนกประสงค์คันนี้ จุดเด่นของรถคันนี้ก็คือระบบ ALLGRIP Auto นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติที่ชาญฉลาดของทางด้าน Suzuki นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดล้อหน้าของคุณนั้นสูญเสียการยึดเกาะของถนนไปเนี่ย อย่างเช่น มันมีพื้นที่มันเปียกหรือว่าลื่นหิมะอะไรประมาณนี้นะครับ ระบบ ALLGRIP Auto เนี่ยจะเข้ามาทำงานทันทีเลยนะครับ โดยที่แรงบิดของเครื่องยนต์นั้นจะถูกเทกระจายไปยังล้อหลังด้วยความเร็วนะฮะ ผ่านข้อต่อหนืด ซึ่งก็ทำให้การยึดเกาะนั้นเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงนะครับ โดยที่คุณนั้นยังสามารถที่จะบังคับรถได้ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับมันจะมีระบบคลัตช์หนืดหรือว่าคลัตช์ไฮดรอลิกเนี่ยจะถูกวางไว้ทางด้านหน้าของเฟืองท้ายนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะใช้น้ำมันซิลิโคนพิเศษเนี่ยที่มีความหนืดสูง อย่างเช่นเมื่อความเร็วเนี่ยในการหมุนของล้อหน้าและก็ล้อหลังเนี่ยมันต่างกันนะครับ ความร้อนเนี่ยมันก็จะเกิดจากแรงเสียดทาน ฉะนั้นเนี่ยไอ้น้ำมันซิลิโคนพิเศษเนี่ยมันจะขยายตัวสร้างแรงดันนะครับ แล้วก็กระตุ้นคลัตช์หลายแผ่นเนี่ยมันก็จะถ่ายโอนกำลังการขับเคลื่อนไปยังล้อหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งก็หมายความว่านะครับตามชื่อเลย ALLGRIP Auto นั่นเองนะฮะเวลาคุณขับรถไปเนี่ยเจอถนนเปียกที่มันลื่น หรือว่าฝนตกมีหิมะมีโคลนหรืออะไรประมาณนี้ครับไอ้ระบบ ALLGRIP Auto ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยยึดจับยึดเกาะโดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าคุณนั้นสังเกตดูดีๆนะครับไอ้เจ้า Swift ALLGRIP FX คันนี้นะครับมันจะมีความสูงจากพื้นดินเนี่ยถึงใต้พื้นรถเนี่ยซึ่งก็รวมกับยางของรถคันนี้แล้วนะครับมันจะมีระยะห่างจากพื้นเนี่ยสูงกว่า Swift ทั่วๆไปอยู่ที่ 32 มิลลิเมตร สายแคมปิ้งลุยออฟโรดเบาๆหรือว่าทางลูกรังเนี่ยแน่นอนครับ Swift คันนี้ไปได้แน่นอน ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะฮะนั่นก็คือ rack หลังคานั่นเองนะครับจะเป็นแบบ Thule ขนาดยางเนี่ยจะเป็นยางดัดแปลงนะครับขนาด 195 55 R16 ที่มาพร้อมกับขอบล้อสีดำมันวาวแบบนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโลโก้ Suzuki เนี่ยที่เป็นสีดำแล้วก็ยังมียางนะครับอยู่ที่ตรงกันชนด้านหลังด้วยนะฮะ รวมไปถึงนะครับก็มีสติกเกอร์ ALLGRIP นั่นเองนะทำให้คุณรู้ได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นพิเศษนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับคิดดูถ้าเกิดคุณได้ขับ Suzuki ALLGRIP FX คันนี้เนี่ยไปยังสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังพลบค่ำหรือว่าหัวค่ำเนี่ยเห็นไหมทางด้านหน้านี้เขาจะติดตั้งไฟ LED Turret มาให้ด้วย ซึ่งมันทำให้คุณนั้นเนี่ยเป็นที่โดดเด่นเลยนะก็ว่าได้นะครับคล้ายๆกับเป็นการแข่งขันแรลลี่ดักก้าเลย นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งนะครับกล่องเย็น Dometic แล้วก็กล่องเก็บของบน rack หลังคามาให้ด้วยนะครับ ส่วนภายในตัวรถเนี่ยเบาะนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะหนัง แล้วก็มีฟอนต์ตัวอักษรคำว่า ALLGRIP มาให้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับทำให้ภายในนั้นมันก็ดูหรูหราขึ้นมา แล้วก็มีการทำความสะอาดที่ง่ายนะฮะเพราะว่ามันเป็นเบาะหนัง เห็นแบบนี้หลายคนคงอยากจะเป็นเจ้าของ Swift ALLGRIP FX คันนี้ใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าทางด้านของ Suzuki Netherlands เนี่ยเขาเป็นคนพัฒนาเวอร์ชันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น rack หลังคากล่องเก็บของอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีจำหน่ายจากโรงงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาโดย Suzuki Netherlands นะครับที่ใช้เป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะเอาไปตกแต่งกับรถ Suzuki Swift ของคุณก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดทำมาวางจำหน่ายในตลาดเนี่ยรวมถึงระบบ ALLGRIP Auto เนี่ยก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ